สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ STUDV Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม Zoom Cloud Meeting กัน วันนี้เราจะคัดกรองผู้เข้าร่วมประชุมนะฮะ
One, two, three, four.
วันนี้เราจะเพิ่มฟังก์ชันแล้วก็ลูกเล่นเข้าไปอีกนะฮะนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นในเรื่องของ ด้านความปลอดภัย วันนี้เราจะคัดกรองผู้เข้าร่วมประชุมนะฮะ เรียกว่ามันมีระบบ security เข้าไปนิดนึง บางสำนักงานบางหน่วยงานก็อาจจะเป็นความลับ บาง หน่วยงานอาจจะมีคู่แข่งทางธุรกิจเยอะนะครับ ก็มีการคัดกรองนิดนึง ไม่ใช่จะเข้ากันง่ายๆนะฮะ หรือบางทีอาจจะเป็นประชุมลับนะครับ วันนี้การคัดกรองก็จะมีหลากหลายรูปแบบหนึ่ง ใช้ password นะฮะ สองนอกจากใช้ password แล้วก็จะสร้างห้องพักห้องรอ จะไม่ได้จะไม่ได้แบบล็อกเข้ามาปั๊บเข้าเลยนะและเจ้าของห้องจะเป็นฝ่ายเลือกเข้าไปว่าใครจะได้เข้าบ้าง เรียกว่าสองชั้นเลยนะฮะ อ่ะแล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆนะครับแถมแถมไปนะฮะมันอยู่ในหมวดของการจัด setting ของ ห้องประชุมของเรา อ่ะมาดูกันนะฮะ เเข้าไปที่ โปรแกรมเลย ไปที่โปรไฟล์ก่อนเลยนะฮะ อ่ะอันนี้ของผมเนี่ยใช้ personal meeting ไอ ดี นะครับ เหมือนเดิมนะฮะที่เซตไว้ตั้งแต่ ในคลิปที่แล้วนะครับ ทีนี้เข้าที่ meeting ครับตรงนี้ทางด้านซ้าย เราเข้าไปที่ฟังก์ชัน เมนูที่สามเลย personal meeting room คลิกเข้ามานะฮะมีการปรับแต่ง personal meeting room ของเราเองนะฮะ มีอะไรบ้าง อันนี้ password ครับ สามารถใส่ password ได้ นะอันนี้ผมปรับแต่งไว้ก็คือ host เอาวิดีโอเนี่ย host แล้วก็คนเข้าร่วมเนี่ยเปิดเลยเข้าไปถึงเปิดเลยนะฮะเรื่องเสียงก็ ใช้งานแบบปรับรับทั้งคู่นะฮะอ่าด้านล่างนี่ครับ enable join before host อันนี้ ห้องเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย host ยังไม่ได้เปิดไม่สามารถเข้าได้ แต่เราสามารถเซตให้ ทุกคนเนี่ยเข้าห้องไปก่อนที่ host จะเปิดได้นะครับ และยังมีเข้าไปถึงปั๊บให้ mute เลยปิดเสียงเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะ enable waiting room นะสร้างห้องคอยห้องรอก่อน แล้วก็ record อัตโนมัติทันทีนะครับ อ่ะถ้าจะปรับเปลี่ยนนะครับด้านล่าง edit this meeting กดเข้าไปฮะ อันดับแรกเลยนะครับ สร้าง password ก่อนนะครับ กดที่ require meeting password นะฮะ password จะขึ้นมา เป็น random ให้นะฮะ ก็โอเค ผมสมมุติว่าใช้เลขนี้นะครับ ก็โอเค นะปรับแต่งได้วิดีโอเข้าไปถึงเปิดเลยหรือเปล่า ก็ on ไว้หรือแล้วแต่นะฮะจะ off นะครับ ปรับแต่งตรงนี้ audio เปิดเลยไหมหรือว่าคอมพิวเตอร์ audio หรือก็ telephone อ่ะแล้วแต่นะครับ อันนี้ลองไปดูการใส่ password กันก่อนนะครับ เมื่อปรับแต่งเสร็จแล้ว save ครับ save เสร็จแล้วก็ start meeting เลย นะฮะเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม ทีนี้เราเข้ามาสู่ห้องประชุมแล้วนะครับ ต่อไปเราจะ อลอง นะฮะล็อกอินเข้าไปนะโดยใช้ password นะครับ เข้ามาที่ Zoom password อ่ะ จอยเข้าไป นะฮะ อ่ะกดจอย ตึงขึ้นมาถามหา password ครับ เราก็กรอกไปนะฮะ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์เก้า ขึ้นหน้าเตรียมพร้อมไว้นะฮะ เราก็กดเลย เรียบร้อยครับ เข้ามาแล้ว ครับ นี่คือวิธีการ เข้ามาจอยโดยใช้ password นะฮะ ต่อไปเราก็จะมาลองเซตแบบอื่นกัน มาที่เดิมครับ นะต่อไปที่ด้านล่างนะฮะ ลองมาเซตในหมวดหมู่แบบนี้ edit ก่อนนะครับ ก็คืออันนี้เราจะเซตค่า password ตายตัวไปเลย ทีนี้ เข้ามาถึงปั๊บถ้าเจ้าของห้องยังไม่เปิดก็ จอยเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็เข้าไปถึงก็ ปิดเสียงนะครับเป็น default ไปแล้วก็ save ก่อนนะฮะ อ่ะทีนี้มาที่ตัวนี้ครับ ตัว ตัวที่เป็นตัวลูกเนี่ยนะฮะในการเข้าห้องครับกดก่อนเลยฮะ ห้า เจ็ดสองเจ็ดแปดหกห้าหนึ่งสองหก จริงๆแล้วเข้าบ่อยๆเนี่ยไม่นานก็จำได้ครับเพราะเลขไม่ยากมากนักใส่ password เข้าไป นะ ตอนนี้ ผู้เข้าร่วมประชุมเข้าไปแล้วทีนี้เจ้าของห้อง ตามมาครับ ติ๊งดิงอ่ะเจ้าของห้องเข้าทีหลัง แต่แขกมาก่อน อืม โอเคนะฮะ ต่อไป เป็นฟังก์ชันต่อไปนะครับ เข้าที่ edit this meeting enable waiting room และก็ record ไปด้วย อ่ะ เซฟไปเลย เอาให้หมดทุกติ๊กไปทุกค่าเลยนะฮะ แต่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้เราให้แขกเข้าก่อน แต่ตอนนี้เราต้องเข้าก่อนนะครับ เพราะว่าเราเซตค่าไว้ว่าต้องมี waiting room นะครับ ในขณะเดียวกันเราลองก่อนนะฮะว่าเข้าโดยแขกเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะเข้าห้องเลยหรือจะถูกส่งไปอยู่ใน waiting room อ่ะพอเข้ามาถึงปั๊บเนี่ย มันจะขึ้น record เลยทันทีเห็นไหมฮะอ่า ระบบ record ทำงานและเดี๋ยวหน้าจอ สำหรับห้องลูกนะผู้เข้าประชุมเนี่ยก็จะ active ขึ้นมา แล้วจอยเข้าไป นะฮะ ยังไม่จบแค่นั้น <laughs> พอจอยเข้าไปเสร็จที่หน้า host ปั๊บจะเห็นว่ามีคนอ ขอเข้าห้องนะฮะชื่อนี้นะครับ โดยหน้าจอของคนที่ขอเข้าห้องเนี่ยจะขึ้นสีดำ please wait the meeting host will let you in soon you in soon นะฮะ จะเป็นคนอนุมัติเข้านะครับ เราก็มาดูว่าถ้าเป็นรายชื่อที่เรา list ไว้ก็ admit เข้าไป แต่ถ้าไม่ใช่เข้าไปดูในห้อง room เข้าไปดูในห้องคอย ก่อนได้นะครับ ก็จะไปดูว่ามีใครบ้างนะฮะ คนที่เข้ามาไม่ว่าจะเข้าก่อนเข้าหลัง host นะครับก็จะอยู่มาก็จะเข้ามาอยู่ในห้องคอยนะครับ แล้วเราก็อนุมัติไปโดยการกด admit นะฮะหรือจะตรงนี้ก็ได้นะ more เนี่ยนะฮะก็จะมีติ๊ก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 ต่างๆนะครับ อ่ะก็ admit เข้าไปปึ้ง ก็ จะเข้าห้องเข้าไป เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะ ทั้งสองฝั่งก็เข้าห้องได้ นะครับอ่ะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนี่คือฟังก์ชัน นะฮะ การใช้งานครับ อ่ะทีนี้ผมออกฮะ โอเคจบ กด stop ครับการ record แล้วก็ เอ็ม พี อี จี เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับแล้วก็ไปทำการนำไฟล์นั้นไปใช้งานต่อนะฮะทีนี้ก็ปิดห้องได้นะครับ อ่ะเรามาสรุปกันในช่วงท้ายนะครับตอนนี้ภาพจะชัดเจนนะฮะ เพราะว่ามาจากกล้องเมื่อสักครู่นี้เป็นการจับภาพจากหน้าจอโปรแกรม Zoom นะอาจจะมีการกระตุกเล็กน้อยนะครับ เราได้เห็นวิธีการคัดกรองผู้เข้าร่วมประชุมนะฮะเรียกว่ามันมีความเรียกอะไรเพิ่มความปลอดภัยในการเข้าประชุม การประชุมอาจจะมีความลับนะฮะแล้วก็ทั้งจนไปถึงลับสุดยอดนะฮะก็จะมีทั้งใส่ password จะอนุญาตให้ใครเข้าหรือไม่ให้เข้านะฮะได้หมดเลยนะครับแล้วก็ยังมี วิธีการปรับให้คนเข้าไปรอเราก่อนนะเจ้าของห้องยังไม่มายังไม่พร้อมก็ให้เขาไปคุยกันพลางๆก่อนก็ได้แล้วก็ยังมี เข้าห้องปั๊บ auto record ไปเลยนะอัด วิดีโออัตโนมัติไปนะฮะแล้วก็จะมีฟังก์ชันอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตาม อี พี ต่อไปนะฮะ ยังมี อี พี หน้าเนี่ยน่าสนใจผมว่าจะนำเสนอเรื่องของ การ live นะโดยโปรแกรม Zoom นะครับมันจะมีฟังก์ชันการ live ไปยัง Facebook YouTube ได้นะฮะน่าสนใจ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ามีประโยชน์แล้วก็ฝาก Subscribe ทาง YouTube Channel ด้วยของ STUDV นะครับตอนนี้เราทำกันสองช่องทางนะครับไปด้วยกันนะฮะทั้งแฟนเพจทั้ง YouTube นะก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปคอลัมน์ต่อไปนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
One, two, three, three, four.